แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต สิบ มาตรการลดค่าครองชีพ ที่รัฐบาลเตรียมต่ออายุมีอะไรบ้างและใครได้บ้างนะคะ เช็คข้อมูลมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐบาล หลังรองนายกรัฐมนตรีเล็งพิจารณาต่ออายุมาตรการ เตรียมเรียกหน่วยงานเศรษฐกิจเข้าหารือ ไปเช็คข้อมูลกันว่ามาตรการทั้ง สิบ มีมาตรการอะไรบ้าง มาตรการไหนอาจได้ไปต่อบ้างนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาตรการลดค่าครองชีพของรัฐบาลล่าสุดนะคะ ซึ่งจะสิ้นสุดอายุในเดือนกรกฎาคมนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะขยายอายุออกไปอีกครั้ง หลังจากรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาวยอมรับว่าเตรียมนัดหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจมาหารือเรื่องนี้ เพื่อพิจารณาต่ออายุมาตรการหรือหามาตรการอื่นๆมาเพิ่มเติม โดยหน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมวงถกมาตรการลดค่าครองชีพ ประกอบไปด้วยกระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.และธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะคะโดยนัดหารือกันในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ก่อนจะตัดสินใจต่ออายุมาตรการหรือเคาะมาตรการใหม่ให้ต่อเนื่องจากมาตรการเดิมที่กำลังจะหมดอายุ สำหรับมาตรการเดิมที่ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ครั้งก่อน หนึ่ง ผู้ใช้ก๊าซหุงต้มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคน ได้รับการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนเป็นเวลา สาม เดือนนะคะสอง ผู้หาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันห้าร้อย คน ได้รับส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็นเวลา สาม เดือน สาม ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนคน ได้รับส่วนลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ ห้า บาทต่อลิตร จำนวน ห้าสิบ ลิตร เป็นเวลา สาม เดือน สี่ ตรึงราคาขายปลีก เอ็น จี วี ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัม ห้า ผู้ขับรถแท็กซี่ที่อยู่ในโครงการลมหายใจเดียวกันได้ซื้อก๊าซในราคา สิบสามจุดหกสาม บาทต่อกิโลกรัม ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน หก ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร เจ็ด ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าต่ำกว่า สามร้อย หน่วย จำนวน ยี่สิบ ล้าน หลังคาเรือนได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที เป็นเวลา สี่ เดือน แปด นายจ้างและผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคน ได้รับการลดเงินนำส่งจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งวดค่าจ้างพฤษภาคมถึงกรกฎาคม เก้า ผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคน ได้ลดเงินนำส่งจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือจาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน ลดเหลือจำนวน เก้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือน ในงวดค่าจ้างพฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกห้า และ สิบ เกษตรกร เก้า ล้านคน จะได้รับประโยชน์จากการแก้ไขปัญหาปุ๋ยแพง และปุ๋ยขาด และการแก้ปัญหาอาหารสัตว์นะคะ ระยะเวลาการดำเนินโครงการนะคะ เมษายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมด สี่ กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มครัวเรือนทั่วไป สอง กลุ่มนายจ้างและผู้ประกันตน สาม กลุ่มผู้มีรายได้น้อย และ สี่ กลุ่มขนส่งและโดยสารสาธารณะ วงเงินและแหล่งเงินที่ใช้ในการดำเนินมาตรการทั้งหมด แปดหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ โดยแยกออกเป็นดังนี้ เงินกู้จากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท สัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท สัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ งบกลางสำนักงบประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเงินจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท สัดส่วนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัปเดต สิบ มาตรการลดค่าครองชีพที่รัฐบาลเตรียมต่ออายุ มีอะไรบ้าง ใครได้บ้าง กลุ่มไหนได้บ้าง อัปเดตล่าสุด ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า